ครับผม
อ่า
พูดถึงงานพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะลูก
วันนี้มาสายเดี่ยวนะคะ
ครับ เป็นเกียรติมากครับ จริงๆเรามีเอมมี่กับบอนนี่ด้วย
อ่า
อ่าพี่เอ่อเอมมี่กับหมาเด็ก
อ่า
เออเป็นน้องหมาเด็กเออหมาเก่าเราอยู่บ้านวันนี้
อ่า
ครับเป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากดีใจมากที่ได้มาร่วมงานครับ แล้วก็ได้ฟังเพลงจากพี่โอบพี่พี่ปรางด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมสนุกมากครับ
เมื่อกี้ได้เวิร์กช็อปด้วย
ใช่เวิร์กช็อปเอ่อทำม็อกเทลครับ จริงๆก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ เรื่องชงน้ำชงอะไรไม่ค่อย
ชงน้ำที่บ้านเราไม่ค่อยได้ชงเหรอที่บ้านอ่ะ
ครับก็มีมาชอบทำกาแฟมากกว่าเออ
อ่า
ครับผมใช่ใช่ครับใช่
เราดูแลผิวหน้าเราดีขนาดไหน
โอ้อุ้ยจริงๆผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Cetaphil ที่ออกมาน่าสนใจมากครับเพราะจริงๆเราเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วครับแล้วก็ใช้ใช้ค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เขาขึ้นชื่อเรื่องความอ่อนโยนแล้วก็ปลอบประโลมผิวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ตื่นเต้นมากอยากลองใช้เหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับผม
อ่ะงั้นฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝาก Cetaphil ตัวใหม่ด้วยครับ Duo เอส เอ ใช่ไหมครับใช่ก็มีทั้งตัว Cleanser กับโลชั่นครับก็ฝากด้วยนะครับ
อ่ะพี่ถามเรื่อง feedback คอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทำไมเฟิร์ส
อาร์ แอล แอลค่ะ
แอล ที่ผ่านมา
แอล แอล ทำไมเขาตามใจเราทุกอันเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เขาเขาตามใจ khaotungg เรื่องเพลงอะไรนะยักษ์ไหล่ครับยักษ์ไหล่ใช่ส่วนอีกเพลงหนึ่ง
อ่า
You Ever เนี่ยเขาเป็นคนเลือก
อ่า
ใช่ครับแล้วก็คุยกันไว้ว่าเราจะเลือกคนละเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ดีใจครับดีใจที่ที่ได้ทำเพลงยักษ์ไหล่กับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่า เอ่อทุกคนอาจจะเคยเห็นภาพ khaotungg แรปมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เคยเห็นภาพเฟิร์สแรปใช่ซึ่งตัวเราเองก็อยากเห็นเหมือนกันครับผมก็พอเขาทำมันออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเท่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
วิธีหลอกล่อเขาเรามี
แสดงว่าสิ่งที่เฟิร์สแสดงว่าสิ่งที่เฟิร์สพูดบนเวทีคือความจริงหมดเลย
ใช่ใช่ครับใช่
อ้าว
เอ้า
แรงแรงมาก
<laughs> มันเกิด
มืดเลย
Happy Birthday
ก็ เออมันจะไม่ได้
มันเกิดมันเกิดมันเกิด
วันเกิดใคร
เออ
อ่ะ
เอ่ย
เออ
ต่ออ่ะต่อต่อ
เอาวิธีหลอกล่อเราวิธีหลอกล่อเขาเรามีชั้นเชิงมากเลยนะ
เออมันมันมีวิธียังไงทำไมเขาถึงเคลิ้มโดยที่ไม่รู้ตัว
เออ
ก็จริงๆเรื่องจริงครับที่เขาโทรมาบอกเราว่าเปลี่ยนเพลงได้ไหม
เออ
เออเราก็เลยบอกว่าลองดูก่อนลองดูใหม่อะไรเงี้ยลองสักสองสามวันแล้วก็โทรมาใช่ครับแล้วก็เขาก็โทรมาบอกว่า แต่ครั้งเนี้ยโทรมาพร้อมกับเพลงมาให้khaotunggเลือกเพลงใหม่ประมาณสองเพลงมาให้khaotunggเลือกลองเปลี่ยนเป็นเพลงนี้กับเพลงนี้ไหม ครั้งก็เลยบอกว่าเอาเอาอีกหน่อยนะลองอีกหน่อยลองอีกหน่อยแล้วโทรมาครั้งที่สามก็ถึงจะเป็นบอกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆครั้งก็เลยตอบไปว่าขอลิขสิทธิ์ไปแล้ว
อันนั้นอันนั้นจริงปะหรือหรือแค่แบบว่าอยากให้เขา
อันนี้เรื่องจริงเลย เรื่องจริง
เออเออ
ขอลิขสิทธิ์ไปแล้วครับแล้วเราก็ตบท้ายด้วยคำว่าไม่เป็นไรมึงกูก็ยังร้องไม่ได้เหมือนกัน เพราะ
ทำไม
เพราะต้องบอกว่าเพลงยากจริงครับพวกพวกจังหวะพวกคำอะไรเงี้ยมันค่อนข้างมีความมีความรัวมีความเขาเรียกลิ้นพันประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยากทำสิ่งนี้กับเขาจริงๆเพราะว่าเราอยากเห็นภาพภาพเราแรปด้วยกันอะไรเงี้ยมันมันคงจะเท่มากๆอะไรเงี้ยครับ
เออ ทำไมเขาตังถึงอยากเห็นเฟิร์สแรปกับเรา
อยากขายเท่
อ่า
อ๋อตอนแรกเขา
และและและ
ขายน่ารักมาเยอะ
แบบว่าตอน
เออและ
แล้ว
ตอนแรกเขาเป็นคนนิ่งๆ
และ
cool ๆอยากให้เขาแบบว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ใช่ครับเราเป็นคน ใช่ครับเราเป็นคน cool ๆปีนี้เรามา cool ๆเราก็เลยอยากลองทำ
แล้วเขาเท่ได้ใจเราไหม
ใช่ สุดๆจริงๆก็บอกพอพอเขาบอกว่าเขาเขาทำได้แล้วก็เขาเขาทำได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วภาพที่ออกมามันก็แบบ happy อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ปลอบประโลมเขาขนาดไหนเขาถึงจะมีมีความมั่นใจขนาดนั้นนะครับ
ก็จริงๆเรา หลังจากเขาเรียกว่าอะไรครับหลังจากเราซ้อม blocking ซ้อมเต้นกันที่ตึกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มักจะไปซ้อมร้องเพลงกันต่อ <laughs> ที่คาราโอเกะ
อ่าอ๋อ
<laughs> ใช่
ไปติวเพิ่มอ่ะติวเพิ่ม
ใช่ไปติวเพิ่มแล้วก็เราก็ใช้โอกาสนั้นในการร้องเพลงยักไหล่ไปด้วย
เออ
ใช่ครับใช่แล้วก็เนี่ยแหละครับซ้อมกับเขา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาตั้งดูหน้าสุดอยู่มากเลยนะเพลงรักไหลอ่ะ
อะไรนะครับ
ดูเหมือนปลดปล่อยตัวเองเหมือนแบบโอ้โหเต็มที่มากกับเพลงนี้
โอ้ยชอบจริงๆชอบฟังเอ่อไทเทเนียมอยู่แล้วครับใช่ชอบฟังเพลงแรปฮิปฮอปอะไรอยู่แล้วใช่แล้วก็มีความสุขด้วยที่ที่ที่ได้ทำกับเขาครับ
อืม
อ่าและอีกหนึ่งซีนที่หลายคนพูดถึงซีนน้องลูกเปรม
ใช่
ที่ตอนที่ถ่ายรูปที่เราจะนั่งติดกับเขาเออเป็น
เบเนฟิก
อ๋อ
ฟิกเฟิร์สก็แบบว่าดึงกลับมาไปมันเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ยังไง เฟิร์สกับหมุนเขาเป็นยังไง
มันมันยังไง
อาการเนี่ย
จริงๆ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน คือก็อืม
มันมันขึ้นไหมหมายถึงอ่ะพี่ย้อนกลับไปวันแรกเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
khaotungg เป็นคนคุยกับเปรมก่อน
ครับ
คนแรกในค่ายเลย
ครับก็
ทำไมถึงสื่อสารกับเขารู้เรื่องหมายถึงว่า เออคุยกับเขาคุยกับลูกน้องลูกเปรมยังไงบ้าง
ทำไมอ่ะอ๋อเพราะเปรมอาจจะเป็น introvert ด้วยหรือเปล่า
เออ
อ๋อใช่ใช่ก็จริงๆอืมเหมือนเริ่มจากการเตะบอลด้วยกันนะครับกับเปรมอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เริ่มได้คุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นคนประเภทเดียวสไตล์เดียวกันมั้งครับไม่ใช่สไตล์เดียวกันคือหมายถึงว่าเราใช้ชีวิตกันเนิบๆเรื่อยๆไปเปื่อยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ก็เลย
nature เดียวกัน อ่า
ก็เลยแล้วก็หลังจากเหตุการณ์ที่อะไรนะเปรมครับ
เอ
อ่าใช่ใช่ใช่เปรมครับ
อะไรที่
อ
เออนั่นแหละเฟิร์สก็เปลี่ยนไป
เออคือตอนนั้นเราไม่เคยรู้จักเปรมมาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักเปรมมาก่อนแต่
ไม่เคยคุย
khaotungg อะเคยเจอพี่บุญเมื่อนานมาแล้วครับใช่ใช่
อ่า แล้วตอนที่เขาไปคุยคิดว่าเขาคุยยากไหมเพราะเปรมเป็นคนค่อนข้างเงียบ
อืมไม่ยากครับจริงๆเปรมน่ารักน่ารักมากหมายถึงว่า
เยี่ยมมาก
<laughs> เนี่ยแล้วเดี๋ยวเฟิร์สก็จะตัดช่วงนี้นะเฟิร์สก็
เอ
เอ
เออ
อ
อ
อันน่ะเรามาใส่ไฟกันหรือเปล่าเนี่ย
แต่แต่ เออแต่เราแต่เรามั่นใจยังไงว่าเราจะคุยกับเขาได้รู้เรื่อง
เออเออหมายถึงการสื่อสารกับเปรมมันเพราะค่อนข้างบางคนบอกว่าเปรมเงียบไม่รู้จะคุยยังไงแต่เขาตั้งมีวิธีไหนที่จะละลายพฤติกรรมเขา
ครับ ครับ เออจริงๆก็ไม่มีครับเราจริงด้วยความที่เขาเงียบแล้วเราก็เงียบหมายถึงว่าการนั่งอยู่ที่ที่เดียวกันมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเงียบนั้นสบายใจ
เอาใช้จิตสื่อสารกันได้
ใช่หมายถึงว่า หมายถึงว่าเราเราเราเวลาเรามีเรื่องอะไรเราก็พูดแล้วเขาก็พร้อมรับฟังแล้วก็เวลาเขาพูดอะไรเราก็รับฟังอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันก็จะไม่ได้หวือหวามันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่างคนต่างเงียบแล้วต่างคนก็ต่างฟังอะไร
อ่
ฟัง
อย่างเงี้ย
า
ใช่ครับ
เออ
แล้วแล้วพอเขามาเรียกเรียกคุณเปรมหรือเรียกเงี้ยเรายิ่งไปแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ครับ
ยิ่งเคิร์มไปกันใหญ่หรือว่าแบบว่ายิ่งแบบ
เคิร์เคิร์ฟอะไร
ไม่ยิ่งแบบว่าโอ้น่าสน หมายถึงว่าตอนที่เขาเรียกอ่ะเราเรียกเขาจะว่าคุณเปรม
อ่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโดนเฟิร์สอีก
ก็เห็นก็เฟิร์สก็เข้าไปถามไงว่าก็ในไลฟ์สดไงที่เขาถามว่าเออเฟิร์สมาแก่อยู่บ้านไป
ผมโดนเฟิร์สอีกฮะ ครับ ครับ
เออตรงนั้นเป็นไงบ้างตอนนั้นอารมณ์เฟิร์สก็เป็นยังไง
จริงๆ เนี่ย
เป็นไรเขา
ยังไงมัน
ระวังโดนหยิก
ยังไง khaotungg ช่วยอธิบายเป็นคำพูดที่พี่ฟังหน่อยลูก
มันว่าโดนคนในเฟิร์สอีกเหรอ
ใช่แต่จริงๆเฟิร์สก็โอเคเฟิร์สหมายถึงว่าเราเล่นกันอย่างนี้สนุกสนุกอยู่แล้วครับใช่ happy happy เราก็ชอบแหย่เขาอะไรอย่างเงี้ยพอพอเขาพอเห็นเขาเริ่มมีอาการอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
happy ครับ
อาการเขาเป็นไงอาการเขาออกยังไงส่วนมาก
ไม่รู้แต่เขาแปลกไปนะครับ
เอ
แปลกยัง
ใช่
อ
ไงบ้าง
รู้สึกไหมรู้สึกว่าเขาแปลกไปนะครับ
เออเออแปลกยังไงบ้าง
คือช่วงนี้คือทำไมอยู่ๆคือแบบ
หงุดหงิด
เออ
เออ
ตลอดเวลา
เออใช่
สิ่งที่คนอื่นทำได้เฟิร์สทำได้ตลอด
ครับ อาจจะขาดน้ำตาล
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
ครับ
เออ
เลยเติมบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอออย่างตอนนั้นเราแกล้งมาตอนที่ต้องเป็นสิ่งที่ต้องนั่งกันอ่ะแล้วเราไปนั่งติดกับเขาอ่ะติดกับน้อง
ครับอันนั้นแกล้งอันนั้นแกล้งตั้งใจแกล้งครับสนุกดีครับ
อืม
ไม่กลัวเขาแกล้งกลับ
ใช่ ไม่ค่อยกลัวแต่จริงๆคนที่น่ากลัวที่สุดคือพี่ฟอสที่อยู่ข้างๆครับเพราะหลังจากกลับไปเช็คทวิตเตอร์คือ
เออ
เห็นเห็นพี่ฟอสมา เล่นจริงๆเล่นกับพี่ฟอสบ่อยกว่าอีก
เออ
เออใช่ใช่
เออ
นั่นแหละนั่นแหละเออสนุกดีครับสนุกดี
แต่เหมือนเราเกรงใจ เฟิร์
เฟิร์ส
ครับ
สอยู่นะ
ก็เขา
กัน
แปลกๆไปอะสิก็
เราสัมผัสได้ไหม
เออมี
เออ
เราสัมผัสได้ไหมว่าเขา
อะไรอยากจะเออง้อเขาไหมง้อเขาไหม
คุกรุ่นเขางอนไหมหรือว่าเขาแบบมีอะไร
เออ
เขาไม่งอนหรอกเขาไม่งอนหรอกเขาก็คงเล่นขำๆอะไรของเขา
ในใจ
เราแต่เราดูไม่
เงี้ยครับ
แต่แต่รู้สึกว่าเรา
มั่นใจว่าเขาเล่น
แต่แต่เรา
รู้สึกว่าเขาไม่
เราดูไม่มั่นใจว่า
ดูไม่ขำนะ
ขำนะ
เขาเล่นของเขา
หรอ หรอหรอดูไม่มั่นใจเหรอ
เออเออเขาตังอ่ะออกอาการอยู่แล้วตอนนี้เหมือนว่าเออเฟิร์สไม่น่าจะขำอ่ะ
หรอ
เออลองถามเขาไหมดูลองฝากถามเขาดูไหมคะ
เออฝากถึงน้องฝากถึงเฟิร์สก่อน
เออ
อ่าอ่าอ่าก็ช่วยผมแก้ข่าวหน่อยแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะ
อ่าแล้วไม่อยากจะฝากถึงน้องลูกเปรมไหม
ครับ
ลูกเปรม
น้องลูกเปรมเขาเพิ่งเขาเป็นน้องใหม่ในค่ายเรา
น้องลูกเปรม เออ
อ๋
ไงมีอะไรฝากถึงน้องลูกเปรม
น้องลูกเปรม
อ
ไหม
ถ้าผมก็เนี่ยแหละครับถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะมาอยู่ด้วยกันได้เป็นกวนเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเปรมเขามีพี่บุญดูแลอยู่แล้วอะดิ
เรือผีไหมเรือผีไหมเดี๋ยวไม่มีเรือผีนะ
ใช่ฮะ อย่าพูดอย่างนั้น
เดี๋ยวโดนหยิก
เฮ้ยเออ
ใครหยิกเฟิร์สหยิก
พี่บุญด้วยตอนเนี้ย
คือตอนนี้คำว่าตอนนี้คำว่าเปรมครับเป็นคำต้องห้ามแล้วหรือเปล่า
ครับก็
ห้ามนะคะเขาเรียกได้คนเดียวนะคะ
ก็ไม่เชิงต้องห้ามหรอกเออ
เราลองเรียกเราลองเรียกคนของเราดูบ้างสิ
ครับ
เออจริงๆเคยเรียกมาคุณเฟิร์สครับ
เฟิร์สครับ
ไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่ค่อยถนัด
โอเค insert ครับ
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก